ส้มตำ
นัวบ่
นี่
นัวบ่จ้า
มาจ้า
กินเลย
จะจะได้หง เอาแก้ไขมิ้ว นี่ข้าวสวย
ทีมช่างกับตำกันบ่
โอ้ยทีมช่างกระตำเอามาหุ้งไปให้เพื่อนแล้ว
จ้า ตามคือกัน
มากิน แกะไข่ ก็เป็นอะไรอันนี้
เอาไปแม่เอามาแน่
แก้ไข ย่ากินมะม่วง
อืม
โอ้ยจะได้ นี่เราเด้อ อืม แซ่บมาก
ไม่ใช่
ช่างเพิ่นก็ เตรียมโคกเตรียมหยังมาเองเพิ่น
คือมันเตรียมเครื่องครัวมานำเนาะ
แม่น
แบบมืออาชีพ
อืมหลาย
เมื่อวานตอนตากผ้าเสร็จหนูว่าหนูจะปีนไหม <laughs> แต่หนูกลัวมันพัง
เปรี้ยวบ่
ก็สิแม่น
แมนเคเห็นปะ โอเคกับเปล่ามาก เคแล้วอ่านแล้ว
อืม
เศษต้นได้เนี่ย
ดูแล้ว
ท้ายบ้าน
ท้ายทุ่งหมดแล้ว
พอดีเนาะ
ท้ายทุ่ง
ท้ายทุ่งท้ายบ้าน
ท้ายทุ่งท้ายบ้านเยอะเลย แม่ประดาไปเอามากระเตดบ่
โอ้รักยันแม่นอยู่
มีเด
คนมาเป็นกะละมังมันเยอะโอ้ย
มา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 
มาฮอดแล้วเพราะว่าไม่ด่าเสีย
ถือไปเลยมา
แล้วไว้แท้ตำหุงอ่ะ
เมื่ออาชีพได้หนึ่ง
เมื่ออาชีพบ่
มาหาห้องคือ
โอ้ย
แม่คอยยังเคยตำคอกนะ
ประดาได้อะไรมา
แกงเฮ็ด
ได้นึ่งผัก
อืมจ้า
โอ้โห
ของหมักเขาแล้วเนี่ย
นึ่งผัก
อ่านี่เด้ผักขะยาผักขะแยนี่
โอ
เอาไปล้างมาแม่
เด้
้
เออ
อย่านะอย่ามาเข้าใกล้นะ
เพราะว่าออกอืม
มิวบอกไม่ไม่ ไม่ชอบกลิ่นนี้ กลิ่นแมงแคง
มีผักอะไรบ้าง
ปวดหัว
คือตอนแรกนึกว่ามันมีกลิ่นตุ๊กตาเราก็เออก็ดมๆไปแต่อ่ะมันไม่ใช่แล้วค่ะ
ทุกคน เบิ่ง
นี่ผัก
ลวกเส้นมาเนี่ย
ลวกเส้นอะไรก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเมื่อวาน
จะแม่นโหลดบ่ได้เนาะ
ถ่าย ถ่ายสะสมเลย
อืม
ถ่ายสะสมอย่างเดียว
แมน
โหลดไม่ได้ก็ถ่ายสะสมนะคะตอนนี้
โหลดไม่ได้เลย
ความหวังหมู่บ้านไปทางไหนเราความหวังหมู่บ้าน
วันนี้ก็จะคลิปยังอ่ะ
นะ
บ่เห็นแล้ว
ถ่ายพอได้ก็สะสมเด้อค่ะ เอฟ ซี เอ้ย
ไว้
ความหวังหมู่บ้านก็หายไปในพริบตา
เอาไว้ลงทีเดียว
พอละพอพอแต่
มิว มิวยกนิ้วโป้เลยเห็นรถมา
โยนนี่ป๊บปุ๊บไปเลยอาลาด
อะไร
อาลาด
สวัสดีค่ะมาค่ะ
วัง
อาลาดเลย
ตุ้มโฮมมื้อ
ทีมไหนมากกะ
มาไปกิน
เที่ยง
ย่อม
ข้าวไปกินข้าวเหรอมามันเที่ยงพอดี
ตุ้มโฮมมื้อเที่ยงนะคะ
ให้กำลังใจตัวเองไปก่อน
ว้าทำไมมันมืดทำไมมันมัวแบบนี้
ใช้ปลาบ่ไม่ได้นี่
อืม
ปลาสลาม
อืม
ปลาหวานโหน่ากิน
ปลาหยังวะ
มาค่ะ เอฟ ซี มามามา
ปลาปลาอีหยังวะปลาปลานิ่นบ่
เออจักปลาเหอ
เอาแต่ว่าเปิดมา
ไหนซื้อปลาก็มีหูจักซื้อปลาบ่เนี่ย
ไม่ได้ถามเลยนะ
ซื้อเลยบ่
เออว่าปลาก็ซื้อเลยไม่ได้ถาม
เมื่อวานในปลานั่นก็ยังละก้างหลาย
โอ้ยไปเล็บยาวแล้วจับลำบากอยู่
ปลาสลัมเลย
ไม่ปล่อย
แต่ค่อยจับ
ปลาอะไรกินดูแล้วรู้เลยใช่ไหม ปลาอะไรน้องปุ๊
ปลาชาโด
บ่จัก
ปลานิล
บ่แม่น
ปลา
บ่แม่นปานนี้
ปลา ปลาอะไรนะที่มันคล้ายปลาไหลเอ้ยไม่ปลาไหลปลาปลาดุกอะ
น้องปุ๊ไม่ได้เอานั้นมาปุ๊
อืม
ปลาแห้งปลาทอดไก่เนี่ย ไก่ก็ได้
บ่ได้
น่าจ๋าเนาะยังไม่หมดมีไก่มีปลาอยู่ในนั่นนะก็ไม่ได้เปิดเบิ่งบ่
อยู่ในไหนฝาชีฝาขวบ
อืม
อืมปลาทอด
อยู่หันอยู่หันมีแต่อันหม้อหุงข้าวแหละ หม้อหุงข้าวบ่มีหยังปิดข้อยก็เลยเอาเนี่ยปิดแต่บ่มีหยังกิน
มือมันคุ้มไป
มือมัน
มากล้องข้าวเหนียว
ฝา
กุ้มไว้
พอดีค่ะ
ฝากรอบ
อันนี้
มันมีทอดปลามีไก่
บอก
อือฮึอือฮึ
ตักปูอียาบาทนี้พี่น้อง
โอ้ ย มาแล้วมาแล้ว
เทวดา
อันนี้ความอันนี้ความหวังของ เทวดาของแม่มาแล้ว
เทวดายาชีมาแล้ว
ไม่ไหนอ่ะ
มืดอยู่
มาเทวดาของลูก
นะเรียกได้เลย
มามืด
อันนั้น
อันหยัง
โอนยัง
ฮะ คนนักแข่ง
โอ้
โอ้ย
เป็นไงลูกตอบคนหัวแข็งเป็นไงเสด็จแม่
ยามีดในมือเจ้าเอาแม่ มีด
ก็ว่ามากอกแม่
ว่าอยากว่า
นึ่งกะหล่ำ
นี่
มันจะได้ออกกล้อง
นึ่ง
เป็นไง คือว่าคนนะ คนนักแข่ง
มีดในมือเจ้า
เสาเสาป่ะ
ครับ
นี่เราหุ่นนักแข่งมึง
เออเผื่อไอเปรี้ยวมา เอาเพื่อนย่างเรามา
น้องแนงน้องแนงมาหมด
เรามือมาอยู่บ่
เท เท จะกระเทตอนไหน
หมักน้ำเต้านี่กู
ไปว่ามันอยู่ไสตัวนี้เปรี้ยวนะมันอยู่ที่เลย
อยู่ห้อง
เพื่อน
แต่เฮิร์นมันคนบอก
อืม
มันไม่ได้มาอีกงานมาจ้ะ
เอา ยังไม่อยู่ไม่ได้เลย
ฮะ โอ
เอ้าแล้วพี่เอ้ไปไหนอ่ะ
กันแล้วคือว่ามันอยู่ละนี่กันแล้ว
ไปกรุงเทพ
ไปอยู่แล้วไปเบิ่งเข้าเจ้าในเรื่องเข้าเจ้าอยู่หลังเราพูดนะ
เอาไปด้วยเลยเหรอ
ถ้ากันไป เฝ้าคนแน่
เจ้า ขอถ่ายคลิปอยู่
แต่งงน้ำมันเลย
สารภาพป่ะ
แม่น
ให้ยังเกาะจัง
ตัดเสา
เสาที่ซื้อมาค่ะบอก
เสาเสาเสาเสือ
นะ
อ๋อมันยาวเพราะ
เออมันมันยาวโพด เอาไฟ
รู้ เล่น มะม่วงมาถุงตัวนั้นค่ะแต่เอามาเพิ่งข้างเราที่เมื่อวานมุเจ้าแข่งกันกินค่ะ จะเอามาแข่งกันกินมื้อนี้ค่ะ ยังเหลืออยู่ ไม่ตามประมาณเลย
ว่าเหงาไม่ไป
น่ะโทรหาเราเหรอ อยากสอแล้ว อืมบวมหัว
อืมบวกครับ เอาน้ำกันยอดใหญ่ใหญ่เลยคุณ
เขาจะสะอ่อนมากเลย มามาเออ
อืม เอาเออ
เอากระยางเลาะไปเก็บเอามันก็เทศก็เลาะไปเก็บเอา
น้ำ อยากได้หยังก็ได้อยู่หน้าเฮาน่ะ
เออเรามากกว่าบ่ เรามากกว่านั่งเลย
อยากได้หยังก็ได้เฮ้ย
แสน
เอาเข้าไปทางวีซ่า อาจารย์
จะยกของอีกไหม
นั่นยัง หมูนั่นบ่
ก๋วยเตี๋ยว กินเมื่อแล้วด้วยไม่ได้เกรงใจใครนะนี่
กินไปแล้วจังหวะไปเอาถุงนั้นมาเอ๊ะผมว่า ไอ้นี่เขาเจ้า
มันแดงงามงาม
อันนี้อันแก้มะม่วงนะเขาเจ้าให้คอยเมื่อคืนเขาไปซื้อของ
บอก
เขาก็เลยให้คอย เขาบาอยู่นาเขาบอกอึด
อืม หวานจัง เพราะมกโซกับมีแมน
หวานนะมะม่วงนะ
แต่มะม่วงอย่างซ้อนหวานพี่น้อง
หวานคักบ่
อืม
ยาที่ไปกินแล้ว
ภาษาว่ากินที่บอกมะม่วงก็ร้องก็ละมะม่วงร้องมาจ้าวันนี้บ่มาจ้อย
อืม
ลุงเสือลุงเสือเจ็บตีนแห้งบ่
มาค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ
ทำเหยียบอย่างเนี่ย ย่ำยางอย่างเนาะมันสีเดียดเดียดเดียดเลยเนาะ
โอ้ยเจ็บเลยแหละ
มันแบบ ปวดป่ะ
ปวดนุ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 ดเลย
อืม
มันคือข้าวเย็นเหรอ
ไข่คือเด็กก็เฮาเย็นหน่อย เจ็บนุดปวดนุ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 ดทางนั้น ว่าละเออ
พักถึงอยู่บ่นี่พักหนึ่งหนึ่งพักนี่ อืม
ไม่ใช่แนว
ไม่ใช่แนวมัน
มาแมนผู้เฒ่า แมว
ก็ได้เอาออกมาให้ป้ากิน
มาแมนเฮา
หยอดผักกูดตรงนี้หยอดไม่ค่ะ
อืม ป้าไม่ได้กินข้าวเลยเมื่อเช้านี้ไปเลยกินข้าวกลางทาง
น่ารัก อืม
ก็หุงไว้แล้วเขา
ก็นึ่ง ก็นึ่งเขาก็แบ่งไว้แล้วก็เอาไปวัด
อืม
เช้าเที่ยงลงมา
ไปล้าง
ไปทางพี่แม่นบ่จ้าอุดรแม่นบ่ อืม
ดอน
อืม
หนัง
จ้าบะหมี่ข้าวเหนียวเปล่า
แล้วแล้วแล้ว
อยากกินเด่น
เล่นกินเลย
อืม
เพิ่งปั้นว่าง ไปซื้อของ
กินลาคือขี้พุ่งย่อย
มันเผ็ด
ทหารเขามาให้มีขี้พุ่ง
คุณนาบางแม่หนาแดงนุ่นๆอ่ะ
ก็รับไผ่เนาะลง
ก็หนาแดงนุ่นๆอ่ะ
ต้นไผ่ ดังติด
บ่เมื่อเมื่อก่อนน่ะจาน่ะตอนตอนนั้นจาน่ะผอมแม่นบ่เนาะ
แดงเราเพชรอ่ะ พอครับ
แล้วก็มาขึ้นอีกบัดนี้ ไปไปเรียนมาขึ้น ตอนนึงน่ะผอม
ก่อนไปเรียนผอมแล้วนะ
อ่าก็มาขึ้นอีก
ตอนไปเรียนน่ะขึ้น
ตอนหนึ่งนะมาตอนนั้นน่ะผอม
นมใครอ่ะ
ผม
นมกินได้
คุมน้ำหนักช่วงนึง
กินเลยกินได้
เอาน้ำมากินด้วยกัน
นม
ผมคุมน้ำหนักช่วงนึง ช่วงนี้บ่คุมแล้ว
คุมน้ำหนักเฮ็ดจังได คุมมันบ่
งดของทอด งดน้ำอัดลม ลงเนี่ยเราออกร่างกาย
งดน้ำอัดลมน่ะดี
ลงเนาะ
เนี่ย
ตื่นเช้ามาในทหารเนี่ยเขาให้ไปไปแลไปวิ่งไปอันนั้นบ่
น้ำ
เนี่ย
เอามาเมื่อลอยมาแบ่งกันกิน เหนียว
เอาน้ำออกมาเผื่อเออมาโอเคสองสามขวดพอ
แล้วพี่ไม่เอาน้ำเย็นไหมก่อน
ของจ่าไม่เอาน้ำเอไม่ไม่เอาน้ำเย็น เอาน้ำธรรมดา
เขาจะให้แอนน่ะลดน้ำหนักมันอ้วนเกิน
ไม่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เนาะไปล้างยาก
มันก็อยู่ที่กรรมพันธุ์ด้วยนะย่า
พูดอยู่
อืมแล้วก็มันพอก็ไม่ได้โอนแม่ก็ไม่ได้โอนก็รอนะลูกมันไม่โอน ไม่ได้
ย่าดิ
เออแม่ที่ยาโอนอยู่แต่ว่ามันก็ไม่โอนเท่าลูก
ขนาดว่าบ่ทันได้มีลูกเนาะ
เร็ว คน
แม่
อืม
คนยกให้
ยาเจ้านะโอนอยู่
เลยแล้ว
ไม่เท่ายากลมนะบอก
อืม อืม ยาอาบเจ้าเนาะ
ไม่เท่าโอ๊ตนะ
อืม
มันมีแมน
บอก มันก็มันติดใจอันยากลุ่มเนาะ
เออมันเป็นอะไร
อืม ยากลุ่มเจ้าก็โอนอยู่เด้อ
อืม
ปฏิทินบริไทยวันที่สิบสามนะ
กินข้าวดีบ่ยัน กินของหวานบ่
อืม เป็นอย่างมันเป็นเลยกินแบบ ไม่รู้เขาเนี่ย
เออสิบสาม